คุณออสติน คุณ คุณมารอใครอ่ะ ฮะ มารอใครอ่ะ ออสติน มารอใครอยู่ตรงเนี้ย ฮะ เอา ง่วงบ่ <laughs> ถามก็ไม่ได้ ออสติน ไม่สนใจเลยนะ มานั่งรอใคร บอกหน่อย ออสติน ออสติน หยิ่งซะด้วย ไม่สนใจอะ น้ำไม่อาบ น้ำไม่ต้อง เป็นแมวสะอาด ไม่ต้องอาบน้ำ แค่นี้ก็สะอาดแล้ว นี่ นี่ โอ้ย สุขใดไหนจะเท่า <laughs> นอนอาบแดด ออสติน